สวัสดีครับในเกม Minecraft The End เลยนะครับ ในวันนี้มากับสร้างบ้านด้วยบล็อกสีม่วงกลางนะครับจากโลก The End รอบที่สองใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดการกดกระดิ่งกับคนมาเองมาเยอะๆด้วยครับการฟังแล้วก็เริ่มเลย Let's go โอเคเริ่มเลย มีของอันนี้ครับ มีของน้อยอ่ะแล้วก็เริ่มเลย มาคิดสร้างกิจกรรมนี้เลยนะครับขอปิดหน่อยทำแล้วก็เริ่มต่อผมคิดดีเอาแล้ววางไว้เลยนะครับต่อมาก็แค่นี้อีกหน่อยจุ๊บวางเก่าวางก่อนเรื่อยๆครับจุ๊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 บอ๋อฮะเริ่มดีขึ้นเลยดูมีบันไดไหมอ๋อมีเดินไปครับแล้วก็เริ่มเลยเอาเป็นในอันนี้ก่อนเลยวาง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 ไหนวางเลยวาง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 จุ๊บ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 ลืมบอกเลยเอานี่มาด้วย obsidian มาเป็นเสาบ้านด้วยนิดหน่อยอ่ะว่ากันตรงนี้ไม่เอาไม่สวยไม่เอาดีกว่าวางแค่นี้โอเคก็วาดเรื่อยๆครับจุ๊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 บก่อเรื่อยๆครับฮะก็ก่อเรื่อยๆจุ๊บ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 วางก่อเรื่อยๆครับอย่าลืมนะครับระวังดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรงตัวเองด้วยนะครับขอบคุณครับให้มีใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับเริ่มเลยจุ๊บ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 และโอ้ยโปเกมอนมาไม่เป็นไรครับจุ๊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 บทางข้าวปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้เล็กไปหน่อยไม่สวยก็เลยจะทำอย่างเต็มที่ครับจึ๊บจึ๊บวางอันนี้ไปเลยวางตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วจึ๊บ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 วาง วางก่อนจึบจึบ และจึบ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  วางเลยนะครับจึบ จึบจึบ เออ โอเคก็ วางเสาด้วยเลยครับผม วาง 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 และวางอีก ปึ๊บ จึบจึบ วางอีกรอบนึงครับจึบ จึบจึบ จึบฮะ อ๋อฮะ โอเคต่อไปก็คือวางแถบลงในพื้นที่ป่าครับ หรือเอาเนี่ย หรือไม่เอาเอานี้ โอเค ใช้ได้หัวเดียว วางก่อนครับ วางอีก โอ้ยอย่า วางก่อนเลือกครับ โอเค จึบ วาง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 โอเคไป โอเค โอเค วาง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  นี่ไง ก็เอาบล็อกกระจกไปหนึ่งครับ เอาบล็อกนี้ ก็อะไรก็คือหลังคา เอาดีนะ เอาหลังคานี้อ่ะ บล็อกนี้ วางก่อนเลยจุดจุดจุด วางตรงนี้เป็นไงก็วาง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  วาง จุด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  จุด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  จุดจุดโอ้ วางกดออกก่อนกดออกก่อนกดแลบก่อน วาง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  ฮะ ไว้คือ วางแถบ ข้างล่างดีกว่าข้าง ล่างฮะ วางต่อไปเรื่อยๆครับ จุดจุด อย่า วางต่อครับ วางต่อได้เลยครับผม และเสาตรงนี้เป็นหนึ่ง อย่าทำ กดอีกแล้วจุดจุดจุด ก็คือกดตรงนี้ เริ่มดีขึ้นนิด ก็คือ ตกแต่งภายในกันนะครับ กดดีแล้วขอปิดฝนไปเลยนะครับ กดฝน ขุดตรงนี้นิดนึง จึ๊บ วางกระจก กระจก และกระจก กระจก และวางกระจกสองข้างเลย โอเค วาง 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 จึ๊บ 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 วางตรงนี้อีก จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ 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 อ่าฮะ ก็คือไฟเอามา ก็ตกแต่งภายในกันนะครับ ก็วาง เริ่มวางกันเลย เอาเตียงนอนสีม่วงอันนี้ และกล่องเก็บของเอามา และอันนี้ อันนี้ อันนี้ ดีเอก็เอานี้ และอันนี้มา โอเค ไม่ใช่กล่องนี้ กล่องนี้แหละ อ่าฮะ ก็คือวางไฟ วางตรงนี้ และ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ แล้วก็วางเตียงนอน เออฮะ วางกล่อง กล่อง วางไว้ไหนก็ได้ วางกระเป๋า กระบุงกระเป๋านะครับ และหนังสือเอามาเยอะๆ นิดนึง วางไว้ตรงนี้ ไว้อ่านนอน เอากัน วางไว้ตรงนี้ ก็เสื้อผ้าเอามาใส่นะครับ เอาปีก ปีกไหน ปีก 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 ปีกนี่ ก็หมวก รองเท้าและกางเกง เริ่มวางได้เลย จึ๊บ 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 และประมาณนี้นะครับ แป๊บนึง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สร้างบ้าน The End เสร็จเรียบร้อย คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สร้างนี้ก็สร้าง The End เสร็จแล้วครับ ให้ผมสร้างอะไรอีกก็ตอบคอมเมนต์มาด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ตอบคอมเมนต์มาเยอะๆ ด้วยครับ ตรงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ